แปด บุคคลที่รัฐบาลโลกต้องการตัวมากที่สุดจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายถ้าหากพูดถึงรัฐบาลโลกแล้วล่ะก็นะครับรัฐบาลโลกพวกเขาเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยจะถูกใจนะครับกับเหล่าโจรสลัดสักเท่าไหร่จึงทำให้นะครับพวกเขานะครับก็ต้องการจับตัวโจรสลัดมาหรือบางทีนะครับก็เป็นแบบคณะกลุ่มอื่นนะครับที่ไม่ใช่โจรสลัดซะด้วยนะครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามารับชมกันดีกว่านะครับว่าแปดบุคคลที่รัฐบาลโลกนะครับต้องการตัวจะมีใครกันบ้างนะครับส่วนเหตุผลที่ทำไมเลือกบุคคลเหล่านี้มาท้ายคลิปมีอธิบายนะครับก็โอเคละกันเพื่อไม่เสียเวลางั้นเรานะครับไปรับชมกันเลยเรามาเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยนะครับนิโคโรบินโจรสลัดในกลุ่มหมวกฟางนะครับที่ความสามารถของเธอเนี่ยทำให้รัฐบาลโลกนะครับก็ต่างไม่ชอบใจตั้งแต่เด็กแล้วด้วยเธออายุเพียงแค่แปดขวบเท่านั้นเธอก็เริ่มมีค่าหัวเลยซึ่งเด็กแปดขวบมีค่าหัวเริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าล้านเบลีนะครับเป็นอะไรที่มันสูงมากเลยซึ่งหลายคนก็คงสงสัยว่าพลังของเธอความสามารถของเธอมันแข็งแกร่งถึงขนาดที่รัฐบาลโลกต้องตั้งค่าหัวเธอตอนอายุแปดขวบขนาดนั้นเลยเหรอแต่จริงๆแล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องพลังของเธอนะครับที่เธอมีแต่ความสามารถของนิโคโรบินนะครับที่ทำให้รัฐบาลโลกไม่ถูกใจและไม่กดไลค์กับสิ่งนี้เลยกับความสามารถที่เธอสามารถอ่านโพเนกริฟได้เป็นเพราะว่ารัฐบาลโลกนะครับเขาไม่อยากให้ผู้คนบนโลกใบนี้ได้รู้แหละครับว่าหนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่านั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะหากว่าถ้านิโคโรบินนะครับที่สามารถอ่านโพเนกริฟได้ก็จะสามารถศึกษาเรื่องราวร้อยปีที่ว่างเปล่าได้หรือจะเป็นช่องทางนะครับที่ทำให้ลูฟี่นะครับสามารถพุ่งไปนะครับที่เกาะรับเทลเกาะสุดท้ายได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกไม่ถูกใจอย่างแน่นอนอีกทั้งความสามารถของเธอสามารถปลุกอาวุธโบราณได้อีกด้วยนะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกนะครับไม่ต้องการให้เกิดขึ้นทั้งหมดเลยจึงทำให้นิโคโรบินนะครับก็เป็นภัยร้ายต่อรัฐบาลโลกเลยก็ว่าได้ยังโชคดีนะครับที่เธออยู่ในกลุ่มหมวกฟางนะครับจึงทำให้นะครับบางสิ่งบางอย่างที่เธอทำกลุ่มหมวกฟางนะครับก็ยังสามารถช่วยเหลือเธอได้ก็ต้องเฝ้ารอในอนาคตแหละครับว่ารัฐบาลโลกนะครับจะทำยังไงกับเธอในเมื่อเธอนะครับเป็นกุญแจสำคัญที่จะพาลูฟี่นะครับสามารถไปเป็นราชาโจรสลัดได้ต่อจากโกดีโรเจอร์มาต่อที่บุคคลที่สองเนเฟลตาลีวีวีเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรอาลาบัสตาที่ท่านอิมนะครับได้หมายหัวไว้แล้วขออธิบายก่อนนิดนึงละกันเผื่อบางท่านนะครับที่อาจจะไม่รู้จักว่าท่านอิมคือใครท่านอิมนะครับคือบุคคลที่อยู่เหนือไปกว่าห้าผู้เฒ่าแห่งดวงดาวเสียอีกคิดดูแล้วกันว่าท่านอิมนะครับมีอำนาจมากแค่ไหนขนาดแค่ห้าผู้เฒ่านะครับพลเรือเอกนะครับยังจะต้องเกรงใจเลยแต่นี่นะครับท่านอิมนะครับห้าผู้เฒ่านะครับจะต้องเกรงใจด้วยจึงทำให้นะครับถ้าดูจากวันพีชณตอนนี้นะครับคนของรัฐบาลโลกดูเหมือนว่านะครับท่านอิมจะเป็นบุคคลที่อยู่เหนือสุดแล้วในตอนนี้จึงทำให้นะครับเนเฟลตาลีวีวีนะครับคือแสงแรกที่ต้องถูกลบไปจากหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านอิมนะครับต้องการให้วีวีนะครับได้หายออกไปนะครับซึ่งมันก็หมายความว่า วีวีนะครับจะต้องมีความอันตรายสักอย่างหนึ่งนะครับที่รัฐบาลโลกนะครับไม่ต้องการให้วีวีนะครับมีชีวิตเหลือรอดบวกกับสิ่งที่อาจารย์โอดาได้บอกไว้แหละครับว่าปี สองพันยี่สิบ นี้วีวีนะครับเธอนะครับจะมีบางสิ่งบางอย่างยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับเธอซึ่งพวกเราก็คาดเดากันไว้แหละครับว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างแน่นอนจึงทำให้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่เปิดเผยว่าวีวีมีความอันตรายอะไรนะครับแต่สิ่งที่ท่านอิมนะครับได้ระบุไว้เลยแหละครับว่าต้องการกำจัดวีวีออกไปสิ่งนี้ก็ไม่น่าจะใช่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอนนะครับจึงทำให้วีวีก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งคนนะครับที่รัฐบาลโลกต้องการที่จะกำจัดทิ้งไปหรือต้องการตัวนะครับมากที่สุดมาต่อที่บุคคลที่สามนะครับเป็นผู้หญิงอีกแล้วเจ้าหญิงชิราโฮชิอีกหนึ่งบุคคลที่ท่านอิมได้หมายหัวไว้แล้วนะครับสำหรับเจ้าหญิงชิราโฮชิโดยเธอเป็นอาวุธโบราณโพไซดอนนะครับที่เรียกได้ว่านะครับเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่รัฐบาลโลกเนี่ยไม่ต้องการอย่างแน่นอนเพราะเธอนะครับสามารถควบคุมเจ้าทะเลได้ซึ่งเจ้าทะเลที่ผมหมายถึงนะครับไม่ใช่เจ้าทะเลที่งับแขนของแชงค์ไว้นะครับแต่เป็นเจ้าทะเลที่มันใหญ่มากๆเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเจ้าทะเลผู้นี้นะครับก็จะมีบทบาทที่สำคัญในอนาคตอย่างตอนย้อนอดีตนะครับของโรเจอร์เจ้าทะเลก็ได้พูดไว้แหละครับว่าราชาสององค์นะครับจะได้มาเจอกันซึ่งองค์แรกนะครับพวกเราก็คาดคิดไว้อยู่แล้วล่ะครับว่าก็คงจะไม่หนีไปนะครับกว่าเจ้าหญิงชิราโฮชิจึงทำให้นะครับเจ้าหญิงชิราโฮชิก็เป็นกุญแจสำคัญเหมือนกันเลยนะครับที่จะทำให้พวกพระเอกนะครับอย่างลูฟี่จะได้พบเจอนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซแต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยดูเหมือนว่าท่านอิมนะครับจะทราบแล้วล่ะครับว่าเจ้าหญิงชิราโฮชิจะเป็นภัยต่อรัฐบาลโลกเพราะตอนที่ว่าท่านอิมนะครับบอกว่าจะดับแสงไปของแต่ละบุคคลเลยเนี่ยได้มีรูปนะครับของเจ้าหญิงชิราโฮชิอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยจึงทำให้นะครับความอันตรายนะครับของเจ้าหญิงชิราโฮชิที่เป็นนางเงือกเนี่ยน่าจะเป็นความอันตรายนะครับที่มันมากมายเลยนะครับที่รัฐบาลโลกก็คงไม่อยากจะเก็บไว้แล้วนะครับยิ่งหลังการประชุมด้วยนะครับพวกเราก็ยังไม่ทราบเลยครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับหลังจากการประชุมโลกครั้งใหญ่ที่ผ่านมาและมาต่อที่บุคคลที่สี่เหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดหลังจากได้มีการประกาศอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่ารัฐบาลโลกได้ยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ระบบนี้ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากมีสี่จักรพรรดินะครับเพื่อคานอำนาจของเหล่าสี่จักรพรรดิไว้แต่ดูเหมือนว่าระบบนี้นะครับมันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เพราะดูเหมือนว่านะครับเหล่าเจ็ดเทพจะใช้นะครับผลประโยชน์ของตำแหน่งของตนเองในการรังแกประชาชนนะครับตั้งแต่อาณาจักรอาราบัสตาแล้วที่คอกโคไดนะครับได้ทำไปนะครับหรือจะเป็นของโดฟามิงโกล่าสุดเลยนะครับจึงทำให้นะครับรัฐบาลโลกจึงต้องกลับมาทบทวนแหละครับว่าระบบเจ็ดเทพโจรสลัดควรมีหรือไม่โดยข้อสรุปจากการประชุมจึงทำให้เกิดการยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดและรัฐบาลโลกนะครับได้ทำการไล่ล่านะครับเหล่าเจ็ดเทพในทันทีซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการไล่ล่าครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นการโชว์แสงยานุภาพด้วยแหละครับว่าพวกเขานะครับจะสามารถกำราบเหล่าเจ็ดเทพโจรสลัดได้หลักๆนะครับที่ส่งไปในตอนนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าจากข่าวที่อาจารย์โอดานะครับได้ปล่อยออกมาว่าจะเกิดบางสิ่งบางอย่างนะครับกับโบอาแฮนค็อกซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจเลยแหละครับซึ่งมันอาจจะหมายความว่านะครับแฮนค็อกเธออาจจะตกอยู่ในอันตรายแล้วและระบบเจ็ดเทพโจรสลัดที่ถูกยกเลิกไปนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเหล่าบรรดารัฐบาลโลกต้องการจับตัวบุคคลเหล่านี้หมดเลยซึ่งอาจจะมองว่าเป็นภัยก็ได้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไป และมาต่อที่บุคคลที่ ห้า คณะปฏิวัติ อันนี้แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งเสียอีกนะครับ เนื่องจากว่าคณะปฏิวัตินะครับก็เป็นภัยต่อรัฐบาลโลกอย่างแน่นอนอยู่แล้ว เพราะพวกเขานะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อต้านรัฐบาลโลก ซึ่งคณะปฏิวัตินะครับถ้าถามว่าวีรกรรมของเขาในตอนนี้คืออะไรนะครับแน่นอนแหละว่าก็คืองานประชุมโลกนี่แหละครับที่ผ่านมาเลย เนื่องจากว่าคณะปฏิวัตินะครับได้แทรกแซงเข้าไปนะครับในงานประชุมครั้งนี้ และดูเหมือนว่านะครับพอจบงานประชุมนะครับได้มีข่าวลือเล่าอ้างมาแล้วครับว่าตอนนี้นะครับซาโบนะครับเขากำลังตกอยู่ในภัยอันตรายเสียแล้ว จึงทำให้นะครับดูเหมือนว่ารัฐบาลโลกกำลังรุกคืบขึ้นมาในการจัดการนะครับคณะปฏิวัติให้มันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งรัฐบาลโลกนะครับเขาต้องการตัวดราก้อนอยู่แล้วนะครับดราก้อนเนี่ยเป็นบุคคลที่เรียกได้ว่าสำคัญเลยเพราะหากตัดดราก้อนไปได้แล้วล่ะก็นะครับก็ดูเหมือนว่านะครับรัฐบาลโลกอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างนะครับได้คล่องและสบายยิ่งขึ้น จึงทำให้นะครับเหล่าคณะปฏิวัตินะครับหากใครนะครับไปอยู่ในแก๊งนี้ รัฐบาลโลกนะครับเมื่อเจอหน้าแล้วล่ะครับก็คงจะเลี่ยงไม่ได้นะครับในการที่ต้องจับในทันที เป็นเพราะว่านะครับก็เป็นเหล่ากลุ่มนะครับที่เป็นภัยต่อรัฐบาลโลกอย่างมากและมาต่อที่บุคคลที่ หก เหล่าสี่จักรพรรดิการมีอยู่ของสี่จักรพรรดินะครับที่อันตรายเหลือเกิน คือข้อดีอยู่ที่ว่าเมื่อสี่จักรพรรดิมันมีอยู่สี่เหล่าสี่ก๊กแบบนี้นะครับจึงทำให้พวกเขานะครับรัฐบาลโลกเนี่ยก็ยังไว้วางใจได้แหละครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับสี่จักรพรรดิเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คงจะไม่มาร่วมมือกันหรอก จึงทำให้นะครับรัฐบาลโลกนะครับถึงแม้ว่าเขาต้องการตัวเหล่าสี่จักรพรรดิมากแค่ไหน แต่หากจะเด็ดหัวนะครับก็คือสี่จักรพรรดิไปทีละคนแล้วแล้วก็รัฐบาลโลกก็คงคิดว่าไม่น่าจะ work สักเท่าไหร่ เป็นเพราะว่านะครับเพียงแค่หนวดขาวนะครับมาบุกมารีนฟอร์ดนะครับมารีนฟอร์ดก็ถือว่ายับเลยนะ หากไปเปิดศึกนะครับกับสี่จักรพรรดิพร้อมกันทีเดียวสี่คนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องยาก หรือจะจับไปทีละคนเลยเนี่ยมันจะทำให้นะครับสามจักรพรรดิที่เหลือเนี่ยสมมุติถ้าจับแบบว่าแชงคูดไปคนนึงสามคนที่เหลือนะครับก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการคานอำนาจกันที่ยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่แต่ถ้ามีสี่คนนะครับมันจะคานอำนาจกันเองนะครับจึงทำให้รัฐบาลโลกดูแล้วเสถียรภาพของเขาเนี่ยน่าจะดีเสียกว่า แต่ในอนาคตมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเมื่อรัฐบาลโลกนะครับเขามีอะไรบางอย่างนะครับที่สามารถล้มเหล่าสี่จักรพรรดิได้ พวกเขานะครับต้องการจะล้มอย่างแน่นอน เพราะพวกเขานะครับก็ไม่ยอมหรอกครับที่ทำให้โจรสลัดนะครับมายิ่งใหญ่เกินกว่าพวกเขาไปได้ หากเมื่อมีโอกาสวันใดนะครับเหล่ารัฐบาลโลกนะครับเขาต้องการจะล้มนะครับเหล่าสี่จักรพรรดิแน่นอน ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเวลานะครับมันก็คงจะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วล่ะครับเมื่อรัฐบาลโลกตอนนี้นะครับสามารถผลิตบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ขนาดพวกเขานะครับไม่จำเป็นจะต้องพึ่งเจ็ดเทพโจรสลัดอีกต่อไปแล้ว และมาต่อที่บุคคลที่ เจ็ด มังกี้ดีลูฟี่สำหรับลูฟี่นะครับชายที่ประกาศจะทำสงครามกับรัฐบาลโลกอยู่ตลอดเวลาเลยอีกครั้งนะครับเขาเป็นถึงลูกชายนะครับของดราก้อนคณะปฏิวัติ ก็แน่นอนแหละครับว่ารัฐบาลโลกต้องการตัวเขาอย่างมากๆอย่างแน่นอน เพราะว่ายิ่งนับวันนะครับให้ลูฟี่เนี่ยสามารถเติบโตบนท้องทะเลได้เมื่อไหร่นะครับดูเหมือนว่าลูฟี่นะครับเขาจะเติบโตได้เร็วเกินไปแล้วนะครับจึงทำให้รัฐบาลนะครับก็คงจะหวั่นๆแหละครับในตัวของลูฟี่ จึงทำให้นะครับเขาเนี่ยก็คงอยากจะจับตัวลูฟี่อย่างมากเลยเพราะหากปล่อยลูฟี่นะครับไปให้ไกลกว่านี้แล้วแล้วก็นะครับไม่แน่นะครับคำว่าห้าจักรพรรดินะครับที่มอร์แกนเนี่ยได้ทำการกูข่าวขึ้นมามันจะกลายเป็นจริงซะได้แล้วล่ะครับเพราะดูเหมือนว่านะครับทุกวันนี้เนี่ยลูฟี่มันเติบโตเกินกว่าที่รัฐบาลโลกนะครับจะสามารถหยุดยั้งพวกเขาได้แล้วอีกทั้งตอนนี้นะครับพวกลูฟี่นะครับก็บุกไปที่ประเทศวาโนะนะครับเพื่อจัดการเหล่าสี่จักรพรรดิแน่นอนแหละครับว่าหากรัฐบาลโลกนะครับเขามีโอกาสในการที่จะจับตัวลูฟี่มาเพื่อนำมาประหารนะครับเพื่อโชว์ชาวโลกได้แล้วแล้วก็เขานะครับก็ต้องทำอย่างแน่นอนซึ่งในอนาคตนะครับพวกเราก็ต้องรอดูแหละครับว่าพวกลูฟี่นะครับจะสามารถหนีให้รอดพ้นนะครับกับเหล่ารัฐบาลโลกได้หรือไม่และมาต่อที่บุคคลที่แปดเหล่าบุคคลที่อยู่ในตระกูลดีจริงๆแล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นลูฟี่เอยหรือว่าหนวดดำนะครับพวกเขาเหล่านี้ก็อยู่ตระกูลดีหมดเลยแต่อย่าลืมนะครับว่าหากบุคคลไหนนะครับที่อยู่ในตระกูลดีแล้วเราก็นะครับรัฐบาลโลกนะครับน่าต้องการเก็บเลยในทันทีเพราะว่าตระกูลดีนะครับเป็นภัยนะครับต่อพระเจ้าอีกทั้งนะครับตอนที่ว่าโรเจอร์นะครับได้ขึ้นเป็นราชาโจรสลัดเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่ารัฐบาลโลกนะครับยังไม่ต้องการประกาศเลยแหละครับว่าชื่อเต็มๆของโรเจอร์ก็คือโกดีโรเจอร์เป็นเพราะว่าพวกเขานะครับต่างหวาดกลัวนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ตระกูลนี้นะครับมายิ่งใหญ่นะครับในโลกวันพีซเลยพวกเขาต้องการกำจัดนะครับคนที่อยู่ในตระกูลนี้เป็นอย่างมากถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะครับกราฟเนี่ยที่อยู่ในตระกูลดีนะครับที่ว่าเขาก็คือตระกูลดีใช่ไหมแต่เนื่องจากว่ากราฟนะครับก็เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในกองทัพเรือแล้วนะครับจึงทำให้ได้ทำการละเว้นไว้แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นบุคคลอื่นนะครับยิ่งเป็นโจรสลัดแล้วนะครับที่อยู่ในตระกูลดีหากรัฐบาลโลกได้ทราบแล้วล่ะก็นะครับหากกำจัดได้พวกเขาต้องกำจัดก่อนอย่างแน่นอนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแปดบุคคลนะครับที่เหล่ารัฐบาลโลกนะครับต้องการตัวมากที่สุดโดยในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้หมายความว่าเหล่าโจรสลัดกีกีนะครับค่าหัวห้าล้านสิบล้านนะครับรัฐบาลโลกไม่ต้องการตัวแต่หากพวกเขานะครับต้องการตัวแบบว่าต้องยกพลไปในการจับนะครับบุคคลเหล่านี้ที่ผมหมายถึงเนี่ยแน่นอนแหละครับว่ารัฐบาลโลกนะครับเขาต้องการทุ่มกำลังในการไปจับตัวอย่างแน่นอนและคลิปนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับโดยข้อมูลต่างๆนะครับก็มาจากในเรื่องที่มีการเอ่ยถึงนะครับว่าบุคคลนั้นอันตรายยังไงบ้างนะครับก็ใช้จักรยานในการรับชมแล้วกันนะครับโอเคถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ